ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ประวิชญ์ บุญล้ำครับผม วันนี้ พามาชมแทรกเตอร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมารีวิวรุ่นอะไรนะครับ วันนี้พามาชมแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ 3028 EN ตัวนี้เป็น 28 แรงม้านะครับผม สวยงามมากนะครับรุ่นนี้ เป็นฝากระโปรงแบบชิ้นเดียวนะครับ เข้าออกง่ายสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอันนี้ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่ กำลังมองหารถที่ไป เข้าร่องนะครับไม่ว่าจะเป็นร่อง อ้อยนะครับ ร่อง ปั่นพรวนดินใน สวนยางนะครับ ตัวนี้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ สามารถ ไถสวนนะครับไถสวนไถนาได้ เช่นเดียวกันนะครับรุ่นนี้เพราะว่าจะเป็นขนาดล้อ กว้างนะครับ มันจะมี2ตัวก็คือล้อแคบกับล้อกว้างนะครับ นี่ ไอตัวล้อกว้างก็คือตัวนี้นะครับ ตัวล้อจะไม่เสมอกับ บังโคลนนะครับตัวนี้สามารถกลับล้อได้ด้วยนะครับพลิกล้อ คันนี้ราคา 422,000 บาทนะครับ กับเงินสด เดี๋ยวจะส่งให้ทันทีเลยนะครับผมแถมราคาให้ด้วยอ่ะ ไปเดี๋ยวไปดูตัวเด็ดครับตัวนี้ ยอดนิยม นะครับ 5040D นะครับตัวนี้40แรงม้านะครับของเราก็ยังเหลือนะครับ ยังเหลืออยู่ สต็อกก็มีอยู่ประมาณ 4-5 คันนะครับ ก็จอดอยู่ทั้ง3จังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญนะครับ40แรงเรามีให้บริการนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ประกอบใบมีดนะครับก็ ถ้าสนใจนะครับมีโปรโมชั่นดีๆให้40แรงเนี่ยก็คือ แถมใบมีดด้านหน้านะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเฉพาะตัวรถเนาะ ราคา 580,000นะครับก็จะมีเวทหลังเวทหน้าแถมไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็แถมใบมีดชุดด้านหน้าไปเลยนะครับมูลค่าก็ประมาณ 5-6 หมื่นนะครับตัวนี้ ถ้าลูกค้าต้องการผานเพิ่มก็ซื้อตัวรถกับผานก็ได้หรือว่าจะซื้อรถกับด้านหน้าก็ได้แถมผานนะครับโปรโมชั่นมีแถมอุปกรณ์1ชิ้นนะครับ ราคา 580,000ตัวรถนะครับกับเงินสดมาเดี๋ยวจะส่งให้เลยครับผม โอเควันนี้เดี๋ยวขอฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ 0927829680 นะครับประวิชญ์ บุญล้ำยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ